โหลจุ่มเครื่องประดับยักษ์
มือหนึ่ง
มาดูกันว่าจะเก็บกี่อันเล่า
อ้าวขยับได้อะ
อย่าขยับได้เดี๋ยวแตก
อันแรกกำไลข้อมือโอ้โหเวอร์มากใส่ไปไหน ไม่เก็บ
มาแรกก็ไม่เอาซะละ
ยางมัดผมเหรอพี่
เปล่าปอกคอแมว
น่ารักอันนี้เก็บที่มีน้อยนะคะ
เก็บ
อะไรอะพี่เก็บไหมใครใส่
ไม่เก็บ
ที่ติดผมนะคะ
น่ารักอ่ะอันเนี้ยเก็บ
กำไลข้อมือน่ารักมาก
เก็บกิ๊บติดผมรูปโบเก็บ
ยางมัดผมธรรมดานี่นะ
ไม่เก็บ
เฮ้ยอะไร
Happy New Year เฮ้ยเก็บ
ไม่เก็บ
ที่มัดผม
ไม่น่าเหมือนแกเลย
ตัวอะไรอะ
หน้าเหมือนแกตอนมัธยม
ไม่เก็บที่คาดผม
ไม่เก็บ
เฮ้ยอันนี้ที่มัดผมสีขาวอันนี้เก็บเลยน่ารักมากพัดมีอะไรจะบอกเขาหรือเปล่า
เรา Happy New Year มันคู่เมื่อกี้อันเดิม
อย่าให้ฉันรู้
ที่มัดผมสีแดง
ฉันรู้ว่าอันนี้แกเก็บ
ใช่แล้วมันน่ารักมากเลยต่างหูใสเป็นแบบ
สีชมพูอ่ะ
คริสตัลนะ
น่ารักอ่ะอันนี้เก็บแกจะด่าอะไรฉันหรือเปล่า
ไอ้อ้วนหมูน่าจะมากับนิวเมียนิวเมียแบบอ้วนหมูไง
ที่มัดผมรูปโบนะคะเป็นกิฟต์กิฟต์ผลรูปเต็มเลยอ่ะ
ดูไม่ค่อย work เลยอุ้ย
เฮ้ยรูปเต็มเลยค่ะอันนี้เก็บที่ติดผมรูปโบ
เก็บสร้อยทอง
โอ้ ไม่เก็บกิฟต์เหล็กสตรอเบอรี่นะอันนี้
อุ้ย
เก็บ
เขามีแล้วไม่เก็บเป็นสร้อยทอง
ซ้ำนี่ นี่หน้า นี่ทองเก๋นี่
เก็บ
ท้าอันนี้ถูกใจเขามากเก็บนะครับที่หนีบผม
แกไม่เคยมีผมให้หนีบขนาดนั้นนะ
อันนี้แกซื้อมาทำไมอ่ะ
ไม่ได้ซื้อบอกว่าสุ่มได้
นี่ครั้งแรกเลยนะที่เขาจุ่มแล้วได้เป็นเชือกถักอ่ะไม่เก็บที่หนีบผมไม่เก็บ
ว่าฉันเดาได้เลยว่าแกจะเก็บไม่เก็บอันนี้แกไม่เก็บ
ถูก
อันนี้ไม่เก็บ
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้น่ารักอ่ะทุกคน
อันนี้เก็บแกจะใส่ตอนไปเที่ยวเชียงใหม่เชียงรายภาคเหนือหรือทะเล
โคตรรู้ใจอ่ะเท่อะไว้แต่งแนวฮิปฮอปเท่ๆแบบที่ทัชชอบให้เขาแต่งนะอันนี้เก็บไว้ก็ได้ให้ทัชทายดีกว่าว่าเขาจะเก็บไม่เก็บ
อันนี้ไม่เก็บ
ไม่เก็บ
เฮ้ย
อันนี้
ไม่เก็บ
เก็บ
มันคือเข็มกลัดเหรอไม่เคยใช้เลยอ่ะเก็บแกคือฉันอีกคนใช่ไหมพี่
เก็บ
นี่มันหางโพนี่
เก็บ
ถูกกิฟ mermaid ทุกคนเก็บเข็มกลัดอีกแล้วนะเก็บ
มันคืออาหารเหรอ
มันคือพายแบบแมคโดนัลล์อ่ะ
ไม่แปลกดีว่ะเออเก็บ
กิฟเชอรี่สีแดงนะคะ
เก็บสร้อยสีขาวเป็นดอกไม้อยู่ข้างหน้านะ
เก็บ
เก็บ
เป็นเชือกอ่ะ
ไม่เก็บ
อันนี้ของแท้เหรอพี่
ของปลอม
ไม่เก็บ
สร้อยหอยเก็บ
กิบทองเก็บเสาเหนือ
อันเนี้ย
น่ารักอ่ะ
เก็บ
กำไลเป็นหินสีสีนะทุกคนเก็บอ่าสร้อยมุกอันนี้เก็บสร้อยมุกสีสีอันนี้ไม่เก็บเขาเขียนว่าเลดอ่ะพี่
มันย่อมาจาก blackness
เท่ดีทุกคนเก็บอันนี้มีแล้วแล้วก็ครั้งที่แล้วก็ไม่ได้เก็บโว้
เฮ้ยนี่นะปอกคอเดปาส
เท่ดีว่ะเก็บเบามาก
เบาปะ อันนี้ไม่เก็บหรอกฉันรู้
สร้อยรูปลูกอม
เก็บอันนี้น่าจะใส่ไปทะเลได้นะเก็บ
กำไลข้อมือลูกปัดเก็บ
มันเป็นขาวๆสีใสๆนะ
เก็บ
อันนี้เก็บเหมือนแม่มดรู้เลยมันเอา
คะ ใช่เหมือนแม่มดมากเก็บแนวแบบ วาย ทู เค นะเห็นเป็นดาวเห็นไหม
ไม่เก็บ
ต่างหู